นะครับก็อ่าส่วน ไอ พี ก็อยู่ตรงนี้เลยก็ stop คลิปแล้วก็จดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เลยก็ตามนี้นะ อ่าก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดี แนวสร้างบ้าน ที พี เรามาเนี้ยเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นขึ้นไปนะผมนะก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ก็เข้าได้นะอืม
ถนนมันก็ต่างระดับอยู่ด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งเทฝั่งนู้นอะเกลี่ยให้มันสูงขึ้น
เข้าเลยนะ อ่าถ้าเข้ามาปุ๊บใช่ปะมันก็จะให้ทำการสมัครนะก็ให้เราทับนะฮะ I D I T R เป็นหนึ่งวรรคหนึ่งครั้งตามด้วยรหัสเอาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่
ประเด็นก็คือว่าวันนี้ลูก
ก็ทำการอะไรอ่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกตอนล้มเนี่ยไม่พอนะคุณบี
ค่ะก็ทำเลยทำการล็อกอินเนี่ย การล็อกอินก็ง่ายๆนะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ก็มากับดีเลยนะล็อกอินนะ
บอกว่าพอตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่มีการไปแจ้งความอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะ
ตามด้วยรหัสเอาเป็นเอารหัสอะไรล่ะเนี่ย
ลายถัดมาเนี่ยตามมาติดๆเลยใช่ไหม
ก็วันนี้ผมล็อกอินไปแล้วเนาะโอเคนะ
เซมอเตอร์ไซค์เซเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
มาเลย
ที่สำคัญก็คือวันนี้คุณนวลเนี่ยยังบอกด้วยนะฮะว่าล่าสุดบริษัทชอการช่างเดินทางมาพบแล้วก็มาช่วยเหลือในการย้ายลูกเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง
มาดูตรงนี้กันเลย ลุงเยอะมากเลยอะ อันนี้อันนี้
อาการของลูกชายตอนนี้เนี่ยคือมีบาดแผลภายนอกและเห็น
เยอะต่างๆครับ
ก็คือ
นี่คืออ่า
เลือด เลือด
อืมอืม
ขณะเดียวกันแม่ก็ยังไปหาตัวของตัวเลย
เดี๋ยวดูนะครับ อืม อืม ดูดีว่า เหมือนกับอืมอืม
คนค่ะ มีน้องน้องใส่หมวกกันน็อกของคุณพ่อ
อ่า ก็ดีมากอยู่นะดีอยู่นะใช้ได้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้กันเลยนะอื
มันแรงกระแทกอ่ะ
มอืมอืมอืม
ก็แบบ ตามว่า
อืมอืมอืมอันนี้ก็ลองปีแล้ว
บอกว่าน้องอยู่ข้างล่างอยู่
มีไอชาร์จด้วยนะอืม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 
เบื้องต้น
อืมอืม
โรงพยาบาลรัฐนะคะติดต่อกับทางโรงพยาบาลรัฐเรียบร้อยแล้วโรงพยาบาลแล้วก็จะขอย้ายน้องแล้วก็มี
นี่ขวาน้ำเป็นสิบสี่นะ
บริษัทหนึ่งเป็นชอการช่างอะค่ะ
ของปีอะไรของเรานี้นะ
เขาเดินเข้ามาก็ตกใจมากันประมาณสี่คนสี่ถึงห้าคนเนี่ยค่ะ
ก็ต้องกดสองครั้งนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือ คำสั่ง
เป็นผู้ชายหมดเลยเขาก็บอกว่าผมมาแสดงตัวว่ามาจากบริษัทชอการช่างนะครับ
มือใหม่นะ อันนี้คืออาชีพสร้างบ้านเอาก็สร้างบ้าน
เบื้องต้นเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะผมจะดูแล
อาชีพหาต่างๆเนาะ ตรงนี้นะ อืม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  อืมก็ทำไม เอามันบักอ่ะ
น้องถูกทางด้านของ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า
ธีรพงศ์เป็นอดีตทหารเก่าเอาถุงน้ำร้อนลาดตรงอวัยวะเพศจนกระทั่งมีบาดแผลเนี่ยนะฮะถ้าจำได้บาดแผล ที่มีการถ่ายเนี่ยนะฮะอย่างนี้เลยประเด็นก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพูดตรงๆคือลูกอัณฑะเนี่ยคุณหมอต้องขูดเนื้อออกอ้าวเหตุการณ์เกิดตั้งแต่มกราตอนต้นปีเนี่ยนะฮะล่าสุดครับวันนี้ทางศูนย์กลาง
เนี่ย
ปั๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทางน้องแชมป์และก็คุณแม่เดินทาง
ไปพบกับ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิตพรามนกุลเนี่ยนะครับเพื่อขอให้ช่วยติดตามคดี
ตีเลย
เห็นบอกว่าเบื้องต้นวันนี้พลตำรวจ
ไม่มีใครเห็นไม่มีไม่ใครเห็น
ศิวรารองผบตร
ไม่มีใครเห็นเออตีแน่ง
เนี่ยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวล
ใครใครใครมาไฟ damage สิบสี่อ่ะ
เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยนะเขาอยู่ในเรือนจำแล้ว
เอาใช่ damage สิบสี่นะอันนี้ติดไฟด้วยนะ
ประเด็นก็คือ กลัวว่าเนื่องจากเขาเป็นทหารเก่าก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหา
อืมมามา
พลเอกศิวราก็เลยยืนยันว่าไม่ต้องกังวลแต่
ว้าว
สิ้นเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าคดีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าก็จะมีการทำคดีอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวหาไม่มีใครมีแต่คนกากๆเลยเนาะ
เอาเป็นว่าวันนี้ก็สบายใจขึ้นนะฮะสำหรับการเดินทางไปพบแต่น้องเองเนี่ยคือเมื่อวานนี้ก็มีคนที่ถ้าดูบาดแผลน้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะ คือน่าสงสารจริงๆ เพราะคน
ที่ทำกับเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ฟังว่าเหมือนกับเอาถุงน้ำร้อนใส่แล้วบังคับให้น้องเนี่ยนอนคว่ำก็นึกออกว่าสมมติตรงนี้เป็นเป็นอวัยวะเพศแล้วข้างล่างเป็น
น้ำร้อนเนี่ยนะฮะ
มันก็กดอย่างเงี้ยแล้วธีรพงศ์ก็ให้นอนอย่างเงี้ยไม่ขยับเป็นการลงโทษแต่มือน้องก็ถูกไขว้
กุญแจมือไว้ข้างหลัง
ประเด็น
ก็คือเด็กบอกก็ร้อนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้และด้วยความเป็นเด็กฮะท่านลองนึกสภาพว่านอนจนกระทั่งเนื้อหลุดอะ
เราเนี่ยโดนน้ำมันกระเด็นเนี่ยเรายังแบบ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง
นะก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ
เหลือง
แล้วก็มาอย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟกันเยอะๆนะก็ติดตามกลุ่มผมแน่ๆนะครับผม ก็เออเดี๋ยวขอรีวิว shop ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปทันทีเลย นะ shop มาเลยเฮ้ย shop เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะอุ้ย shop อัปเดตไปแล้วเนาะไม่รู้อะ
ว่าเดี๋ยวยังไงถ้าได้อะไรนะเดี๋ยวจะมาบอกคนดูก็แล้วกัน
เข้าใจว่าผ่าตัดเยอะเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็มาเล่นกันเยอะๆนะนะ
น่าจะเสียอีกหลายเลย
เซิร์ฟเนี่ยถือว่าดีมากจริงๆดีว่าดีอยู่นะแต่สังคมอ่ะเขาไม่ค่อยให้ของอะไร
ทำด้วยนะแล้วก็เกา
เขา ไม่ละไม่ค่อยแจกไม่ค่อยให้ของกันนะ
คุณหมอว่าถ้ายืดไปมากๆเนื้อเนี่ยมันย่นรวมกันน้องก็จะเดิน
ขี้งกขี้งกกันอ่ะมีคนขี้งกเนาะ
ทำยังไงดีวันนี้
ก็ไม่ค่อยอ่ะ
โรงพยาบาล
ก็ไม่ค่อยได้หรอก
โรงพยาบาลช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ขี้งกนะ ยี่กูขอแล้วก็ไม่ให้ไอ้สัส
ทำยังไงก็ให้คดีเดินหน้าต่อ
ภาษาขอดีๆอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราดูเห็นมีหลายคนอยากจะช่วยเหลือน้องเนี่ยนะฮะแต่เอาว่าสำหรับคนที่ก่อเหตุเข้าไปอยู่ในเรือนจำเรียบร้อยแล้วขออีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็มีหลายคนถามมาว่าคืบหน้าไปถึงไหนอ๋อ
เฮ้ย staff เดี๋ยวแป๊บนึง staff staff ขอ
คน
คนเนี่ยก็กังวลว่า
ขอขอ
กรณีที่เป็นลูกจ้างร้านขายอาหารสัตว์ชื่อว่าคุณวชิระเนี่ยนะฮะวัยสี่สิบเอ็ดปีที่ชัยนาทให้ดูคลิปวงจรปิดแล้วเรา
โอ้ ไม่ได้หรอก
อ๋อ
แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับบายจริงๆนะบาย